สวัสดีเช้าวันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาเรียนแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ หลังจากมีการแชร์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ระบุระเบียบใหม่ให้ข้าราชการบำนาญรับเบี้ยยังชีพได้ ซึ่งทางรัฐบาลได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่ายังยึดเกณฑ์เดิมไม่มีการจ่ายประโยชน์ซ้ำซ้อนนะคะ แล้วก็แนะให้ติดตามข้อมูลผ่านทางกระทรวงพม.หรือกระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างการวางนโยบายออกระเบียบให้ชัดเจนก่อนนะคะ โดยนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกนะคะ ได้มีการออกมาชี้แจงว่าตามที่ได้มีการส่งข้อความในสังคมออนไลน์โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุว่าขณะนี้มีการปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยให้กลุ่มผู้ที่ได้รับบำนาญเบี้ยหวัดหรือว่าบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันจากภาครัฐ สามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยอีกทางหนึ่งนั้นนะคะ รัฐบาลขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง ซึ่งปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุยังยึดหลักเกณฑ์ตามระเบียบคณะกรรมการผู้สูงอายุและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อนกับประโยชน์อื่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวที่ผู้สูงอายุหลายๆคนได้ยินได้ฟังมาแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าผู้ที่รับบำนาญจะสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นั้น ตอนนี้ยังไม่เป็นความจริงนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องถัดมาที่จะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ นั่นก็คือวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะ หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเดือนพฤศจิกายนมีเงินอะไรเข้าให้บ้างนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช้าวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็ยังมีเงินโอนเข้าให้เหมือนเดิม นั่นก็คือ สองร้อย กับ สามร้อย บาทนะคะ ใครที่เคยได้รับเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อย ยังได้รับเหมือนเดิม สามร้อย ก็ได้รับ สามร้อย เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่มีในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อเท่านั้นนะคะ และสำหรับวงเงินที่จะใช้ในการเดินทางนะคะ นั่นก็คือค่ารถเมล์ รถไฟฟ้า รถไฟ รถทัวร์ บขสตรงนี้ก็ยังเข้าให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออย่างละ ห้าร้อย บาท ถ้าเราขึ้นรถไฟ ได้ห้าร้อยรถทัวร์ห้าร้อยรถไฟฟ้าห้าร้อยอันนี้เขาแยกกันนะคะตรงนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมจนกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าจะหมดอายุแล้วก็ต้องดูว่าเราผ่านเกณฑ์การพิจารณาเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือเปล่านั่นเองแต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะคะรวมถึงค่าแก๊สหุงต้มตอนนี้เขาเพิ่มให้นะเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนสามารถใช้ได้ในเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็สามารถไปใช้ได้เลยและสำหรับในวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะก็ยังมีเงินเข้าให้สามกลุ่มเหมือนเดิมนั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เหมือนเดิมนะคะเบี้ยผู้พิการที่ได้รับแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทก็คือได้รับเหมือนเดิมนั่นก็คือถ้าผู้พิการที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปก็รับไปเลยแปดร้อยถ้าต่ำกว่าสิบแปดปีได้รับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทนะคะตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ด้วยนะและสำหรับเงินอุดหนุนบุตรนะคะหรือว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตรงนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมหกร้อยบาทก็คือได้หกร้อยยังไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดแต่ว่าทุกวันที่สิบก็สามารถกดเงินสดออกมาได้เลยนะคะส่วนวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปาถ้าหากว่าใครใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทเขาก็จะมีการโอนเงินสดเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็กดเงินสดออกมาได้ใครใช้ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทเขาก็โอนตามจริงนะคะใช้สองร้อยโอนสองร้อยแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทอันนี้ไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะส่วนค่าน้ำประปาเขาจะโอนให้หนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนสำหรับคนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่คนที่จะได้รับวงเงินตรงนี้จะต้องเป็นคนที่ไปลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปาเท่านั้นนะคะใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าหรือการประปาสามารถไปลงทะเบียนได้อยู่นะคะในช่วงนี้ก็คือไปลงทะเบียนได้เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เลยแล้วก็ทบไปค่อยไปกดเป็นเงินก้อนทีเดียวหลายๆเดือนรวมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญครม.เขายังมีมติต่ออายุค่าน้ำกับค่าไฟออกไปให้อีกเจ็ดเดือนโดยเริ่มตั้งแต่ตุลาคมหกห้าจนถึงเมษายนหกหกก็ใช้ฟรีกันยาวๆข้ามปีไปเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะตรงนี้ก็เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการตรงนี้เนี่ยหลายๆคนถามมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะคะว่าตกลงแล้วยังมีเงินโอนเข้าให้ไหมสองร้อยตรงนี้ยังมีเงินโอนเหมือนปกตินะคะวันที่ยี่สิบสองก็สามารถกดออกมาใช้ได้เหมือนปกติเลยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นเงินที่ทางรัฐบาลมีการโอนเงินเข้าให้กับทุกๆกลุ่มนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หนึ่ง พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันอังคารก็จะมีการประชุมครม.ในช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันว่าโครงการคนละครึ่งเฟสหกจะมีเพิ่มเติมไหม เงินเยียวยาน้ำท่วมรวมถึงเงินประกันราคาข้าวนะคะ จะมีการนำเข้าครม.ไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคงต้องรอดูเนื่องจากว่าทางท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ก็มีการสั่งให้แต่ละกระทรวงไปเตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังมีการแย้มออกมาว่าก็น่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสหก รวมถึงเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดี แล้วก็ทางกระทรวงการคลังก็แย้มออกมาว่าน่าจะมีการนำเข้าครม.ในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเดือนพฤศจิกายนนั้นจะนำเข้าครม.ในวันไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆก็ต้องก่อนช่วงปีใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าท่านนายกสั่งว่าให้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอติดตามลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าผลประชุมครม.วันนี้จะมีเรื่องอะไรที่ออกมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนบ้างนะคะ ซึ่งถ้า มีโครงการคนละครึ่งเฟสหกออกมา เงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อก็จะกลับมาแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าคนละครึ่งเฟสหกกับเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยเขามักจะมาคู่ขนานกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีโครงการคนละครึ่งเฟสหกเงินเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับกลุ่มบัตรประชาชนก็จะมีเงินโอนเข้าให้แน่นอน ซึ่งเดี๋ยวบ่ายวันนี้เรามารอดูกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังรวมถึงเงินเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวที่กำลังเป็นที่จับตามองนะคะ ก็คือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสนับสนุนเลยครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่เอาไว้เป็นต้นทุนในการบริหารจัดการนะคะ ตรงนี้เนี่ยผ่านมติของกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอครม.เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็น่าจะเข้าครม.พร้อมๆกันกับโครงการประกันราคาข้าวรอบปีเพาะปลูกปัจจุบันก็คือปี หกห้าถึงหกหก นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะรอเข้าครม.ก็น่าจะเป็นภายในเดือนพฤศจิกายน เพราะจริงๆก็เลื่อนมาจากเดือนตุลาคมนะ ก็อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง แล้วน้อยจะรีบมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ